อยากเลือกหนังสือสักเล่มแต่ไม่มีเวลาอ่านบทตัวอย่างงั้นพรีวิวเล่มโปรดผ่านหูก่อนเลือกเป็นคู่การเดินทางกับ Peace Preview กันค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peace Preview มาเลือกเล่มโปรดผ่านหูเป็นเพื่อนคู่การเดินทางกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับฉางอัน12ชั่วยาม episode นี้เป็น episode สุดท้ายแล้วสำหรับที่เราจะมา preview กันมาฟังกันต่อค่ะว่า คนที่จะมาแก้เกมจับของเป็นกลับมานั้น จะรับงานนี้หรือไม่ กับ ฉางอัน12ชั่วยาม เขียนโดย Ma Bo Yong แปลโดยซินโปหยงชุน episode ที่8จางเสี่ยวจิ้งกับสวีปินมาถึงกวงเต๋อฟาง พอดีใช้เวลาหนึ่งเคอ แต่ต้องจ่ายค่าทดแทนด้วยผ้าโพกของสวีปินที่ปลิวหลุดไป ผ่านด่านตรวจค้นตัวอย่างเคร่งครัด แล้วทั้งสองคนก็พบหลี่ปี้ที่อุทยานอันเงียบสงัด ด้านหลังตำหนักใหญ่จิ้งอันซือ ที่นี่เป็นห้องพักผนังขาวกระเบื้องเทา นั่งพื้นกับโต๊ะอย่างเรียบง่าย ใต้หน้าต่างปล่อยให้ดอกเหลินตงเถาจื้อจิงม่วง และไผ่เหลืองหลายกระถางอยู่ในสภาพกึ่งเหี่ยวแห้งตามยถากรรม ชัดเจนว่าเจ้าของสถานที่ไม่ให้ความสำคัญต่อเรื่องการตกแต่งประดับประดาแต่อย่างใด สิ่งพิเศษเพียงหนึ่งอย่างคือนาฬิกาแดด ชี้เอียงสู่ท้องฟ้าเห็นได้ว่าผู้เป็นเจ้าของใส่ใจต่อเวลามาก รอบนาฬิกาแดดมีร่องน้ำเล็กล้อมอยู่ น้ำใสไหลรินเขียวคดไปส่วนด้านหลัง สวีปินคืนป้ายแถบประเงินโค้งกายแล้วถอยกลับออกไป เหลือเพียงจางเสี่ยวจิ้งกับหลี่ปี้ตามลำพัง จางเสี่ยวจิ้งประสานมือโค้งคารวะ ดวงตาข้างเดียวฉวยโอกาสมองสำรวจอย่างรวดเร็ว ทารกเทพร่ายมาผู้มีใบหน้างามใสนี้ สวมชุดขุนนางสีเขียวเข้ม สอดรับกับตำแหน่งขุนนางระดับ6อย่างราชบัณฑิตใต้เจ้า ทว่าป้ายปลาต้องเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ระดับ5ขึ้นไปเท่านั้น จึงมีไว้ประจำกายได้ มันได้รับพระราชทานป้ายแถบปรางเงิน แสดงว่าจักรพรรดิพระราชทานข้ามระดับขั้น จากจุดเล็กน้อยนี้ก็สามารถรู้ได้ว่า อีกฝ่ายเป็นขุนนางคนโปรดมากปานใด อย่างไรก็ตาม ยามนี้ ลีปี้กลับไม่ได้อิ่มเอมใจ แม้คนพยายามบังคับจิตใจให้นิ่งสงบอย่างเต็มกำลัง ทว่ากล้ามเนื้อปลายคิ้วและริมฝีปากเขม็งตึงตลอดเวลา จางเสี่ยวจิ้งมองออกในแวบแรก คนหนุ่มผู้นี้กำลังแบกรับแรงกดดันใหญ่หลวง ที่น่าสนใจคือหลี่ปี้ถึงกับถือแส้ปัด ไม่ทราบว่าหัวหน้าของจิ้งอันซือเหตุใดถึงถือข้าวของสำหรับประกอบพิธีกรรมแบบนักพรตหลี่ปี้โบกแส้ปัดครั้งหนึ่ง ไม่โอภาปราศัยทักทายใดๆแต่โผล่ตรงประเด็นทันที สิ่งที่ข้าจะกล่าวกับท่านจากนี้ไป เป็นความลับสูงสุดของราชสำนัก ท่านมีทางเลือกเพียงสองทาง ทำเรื่องให้ข้า หรือกลับไปรอความตาย จางเสี่ยวจิ้งยังคงนิ่งเงียบ มันรู้ว่าฝ่ายตรงข้ามหาได้ต้องการคำตอบไม่ เป็นเพียงย้ำตำแหน่งผู้ชี้นำการสนทนาเท่านั้นหลี่ปี้เดินไปข้างโต๊ะ ออกแรงดึงผ้าขาวบางผืนกว้างบนผนังลงมา เผยให้เห็นแผนที่ชายแดนต้าถังฉบับสมบูรณ์ ใช้แส้ปัดชี้เพียงจุดหนึ่งทางด้านเหนือ รัชศกเทียนเป่าปีที่1เดือน8ในทูเจียเกิดความวุ่นวาย อูซูหมีซื่อขานองค์ใหม่ นำทหารก่อกบฏไม่ยอมสยบ แม่ทัพเจียตู้ซื่อแห่งซั่วฟางหวังจงซื่อ ร่วมกับเผ่าป๋าซีมี่ หุยหู เก้อหลัวลู่ ยกทัพปราบปราม ทำศึก1 ปีครึ่ง บัดนี้ ขานทูเจียจนตรอกแล้ว น้ำเสียงกระจ่างสดใส สงบเยือกเย็น ลำดับขั้นตอนการถ่ายทอดเรื่องราวดียิ่งคล้ายฝึกซ้อมมาหลายครั้งหลี่ปี้พูดพลาง หยิบบันทึกที่ใช้แพรแดงทำเป็นที่คั่นลงมาจากบนชั้นหนังสือด้านข้าง โยนให้จางเสี่ยวจิ้ง นี่เป็นม้วนหนังสือขนาดยาวมีแถบกระดาษติดแนวขวางมากมาย หลายพู่กันบนแถบกระดาษหวัดมาก ที่ยาว100ตัวอักษร ที่สั้นก็1ตัวอักษร จัดเรียงตามวันเวลา แยกออกมาดูเดียวๆล้วนความหมายไม่ละเอียด ทว่าเมื่อเปิดบันทึกยาวออกเพิ่มจางเสี่ยวจิ้งกลับยิ่งอ่านยิ่งตกตะลึง ปีที่2ต้นเดือน9สำนักตรวจการหลิวโห ฟากอุดร ส่งหนังสือลับฉบับหนึ่งมา รายงานว่า ขานทูเจียส่งกำลังพลพิเศษสุนัขป่าหลายหมู่ลอบเข้าฉางอัน ประสงค์ร้ายต่อโอรสสวรรค์ หวังกอบกู้การศึกที่แนวหน้า นักรบสุนัขป่าเหล่านั้น เป็นสุดยอดนักรบอันน่าสะพรึงกลัวแห่งดินแดนทุ่งหญ้า โหดเหี้ยม ฉลาดเจ้าเล่ห์ จงรักภักดีต่อข่านสุดชีวิต เพื่อรับมือป้องกันยอดนักรบเหล่านี้โดยเฉพาะ ราชสำนักจึงจัดตั้งจิ้นอันซือหลี่ปี้หยุดครู่หนึ่งก่อนกล่าวสืบต่อ ทว่าแท้จริงแล้ว แผนของชาวทูเจียเป็นเช่นไรกันแน่ พวกเรากลับไม่ทราบ สำนักตรวจการหลิวโหกับจิ้งอันซือทุ่มเทสุดกำลัง ก็เพียงพอจะสืบรู้ความเคลื่อนไหวของหนึ่งหมู่ในนั้นเท่านั้นเอง พูดถึงตรงนี้ หลี่ปี้ใช้ข้อนิ้วมือเคาะโต๊ะเตี้ยไม้สนเบาๆเดิมที จิ้งอันซือวางแผนเชิญท่านลงโอ่ง คิดใช้พวกนักรบสุนัขป่ากลุ่มนี้เป็นเหยื่อล่อผู้ซุ่มซ่อนอื่นๆน่าเสียดายที่ผู้ใต้บัญชาข้าไร้ความสามารถ ล้มเหลวในจังหวะสุดท้าย ครึ่งชั่วยามก่อนถึงกับปล่อยคนร้ายสำคัญหนีหลุดรอดไปหลี่ปี้สั่งคนนำบันทึกโต้ตอบการไล่ล่านั้นมาให้อีกฝ่ายอ่านดู คล้ายคิดทดสอบไปด้วย จางเสี่ยวจิ้งพลิกอ่านรอบหนึ่ง ชี้ที่บันทึกหนึ่งในนั้นก่อนเอ่ยว่า ชาวทูเจีย มาจากดินแดนทุ่งหญ้า หูจึงไวต่อเสียงม้าที่สุด ผู้บัญชาการหลี่ ท่านออกคำสั่งไล่คนไล่สัตว์รอบๆโรงเก็บสินค้าเร็วเกินไป จะมีเสียง จู่ๆกลายเป็นไร้เสียง ย่อมสะกิดความหวาดระแวงหลี่ปี้ได้ฟังมิอาจไม่ตะลึงพลึงเพลิด ก่อนหน้านี้ จิ้งอันซือเคยถกเถียงเรื่องเฉาผู้เยียนไหวตัวจากเหตุใด ผลสรุปคือไร้ข้อสรุป ต่างคนก็เห็นต่างกันหลี่ปี้เข้าใจมาตลอดว่า ฉุยลิ่วหลางไร้ความสามารถจึงเผยพิรุธ คิดไม่ถึงว่า ต้นเหตุถึงกับอยู่ที่ตนนี่เอง เดิมทีมีเจตนาทดสอบคนผู้นี้ อย่างเชิงว่ามีความสามารถหรือไม่ ผลสุดท้ายกลับถูกจี้จับจุดผิดพลาดของตนได้ เมื่อคิดถึงตรงนี้ แรกสุดหลี่ปี้ค่อนข้างละอายใจอยู่บ้าง ทว่าสุดท้ายกลับยิ้มเล็กน้อย นี่มิใช่บุคคลที่จิ้งอันซือกำลังเสาะหาหรอกหรือ จางเสี่ยวจิ้งกลับสีหน้าเรียบเฉย มันเป็นหัวหน้าปู้เหลียงเหลินในฉางอัน9 ปี คดีประหลาดพิสดารใด ล้วนผ่านมือมาหมดสิ้น เรื่องอนุมานเหตุการณ์ง่ายดายเช่นนี้ไม่อาจนับเป็นอันใดได้หลี่ปี้ถอนใจ เอ่ยว่า เมื่อแผนเชิญท่านลงโอ่งล้มเหลว เบาะแสทุกอย่างขาดสะบั้น หนึ่งเดียวที่เราแน่ใจคือ พวกนักรบสุนัขป่า ต้องลงมือในเทศกาลโคมสั่งหยวนคืนนี้แน่นอน พูดถึงตรงนี้ก็มองไปยังนาฬิกาแดดนอกหน้าต่างประกายตาเย็นเยียบ จางเสี่ยวจิ้งได้ฟังก็ตกใจมาก ที่ผ่านมาเทศกาลโคมซั่งหยวน ยามโยจุดโคม บัดนี้ผ่านยามซื่อแล้ว นับเต็มที่เหลือเพียง4ชั่วยามเท่านั้น ภายใน4ชั่วยาม จิ้งอันซือต้องควานหานักรบสุนัขป่าทั้งหมด ออกมาจากในหมู่คนนับร้อยหมื่นของเมืองฉางอัน นี่เกือบจะเป็นภารกิจที่ไม่อาจกระทำสำเร็จ บัดนี้ จางเสี่ยวจิ้งเข้าใจแล้วว่า เหตุไฉนหลี่ปี้รีบร้อนนำตัวมันออกมาจากคุกนักโทษประหาร เรื่องนี้สำคัญเกินไป ยากเกินไป กระชั้นเกินไป วิธีธรรมดาใช้ไม่ได้แม้แต่น้อย ขุนนางหนุ่มผู้นี้ไม่อาจไม่ใช้แผนความเสี่ยงสูงยิ่ง ลดตัวลดศักดิ์ศรีลงมาสนทนากับนักโทษประหาร ร่างสูงเพลียของหลี่ปี้โน้มตัวมาด้านหน้า ภายใน4ชั่วยามสามารถกระทำได้หรือไม่ จางเสี่ยวจิ้งย้อนถาม ไฉนเลือกข้า ข้าตรวจดูประวัติของท่านแล้ว ก่อนหน้านี้ ท่านอยู่แดนประจิมเคยคลุกคลีกับชาวทูเจีย สมควรมีประสบการณ์รับมือพวกมัน อีกทั้งยังเป็นหัวหน้าปู้เหลียงเหลินที่ฉางอัน9 ปี เกรงว่าไม่มีผู้ใดคุ้นเคยสภาพเมืองนี้ดีไปกว่าท่านอีกแล้ว ผู้พูดเจตนาหยุดครู่หนึ่ง จากนั้นยกมือข้างหนึ่งขึ้น ขอเพียงกระทำเรื่องนี้สำเร็จ ข้ารับประกันด้วยราชโองการอภัยโทษ สำหรับนักโทษประหาร ไม่มีสิ่งใดมีค่ายิ่งกว่าราชโองการอภัยโทษอีกแล้ว ทว่าจางเสี่ยวจิ้งไม่เผยท่าทีให้เห็นว่าตื่นเต้นยินดี ตาข้างเดียวของมันหลีลงเล็กน้อยคล้ายกำลังครุ่นคิดอันใด จากนั้นประสานมืออย่างนอบน้อม ขอบคุณความปรารถนาดีของท่านผู้บัญชาการ ผู้น้อย ยินยอมกลับคุกรอความตาย หางคิ้วหลี่ปี้กระตุกครั้งหนึ่ง ถึงกับปฏิเสธโอกาสสามารถมีชีวิตรอดเพียงหนึ่งเดียวหรือ เพราะเหตุใด ฉางอันมี108 ฟาง คิดหาตัวพวกทูเจียออกมาภายใน4ชั่วยาม กระทั่งเทพเซียนก็จนปัญญา ถึงอย่างไร ล้วนมีแต่ความตาย ตอนนี้ข้ากลับคุกยังตกตายอย่างสบายกว่า จางเสี่ยวจิ้งพายสองมือออก จากนั้นหันกายเดินกลับ แต่งตั้งเป็นขุนพลเซียนเจียและเพิ่มตำแหน่งแม่ทัพซั่งฝูอีกตำแหน่งหนึ่งพอหรือไม่ นี่มิใช่ปัญหาเรื่องค่าตอบแทนแต่อย่างใด สีหน้าหลี่ปี้เคร่งเครียดทันที ข้าไม่อาจเสียเวลาอีกแล้วบอกเงื่อนไขของท่านมา แทบไม่เชื่อว่าจะมีคนละทิ้งโอกาสเช่นนี้ นอกจากไม่คิดมีชีวิตแล้ว จางเสี่ยวจิ้งก้าวเดินต่อ ข้าบอกไปแล้ว นี่มีเกี่ยวข้องกับค่าตอบแทนมากน้อยแต่อย่างใด ทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้ ท่านแค้นชาวทูเจียวหรือไม่ ทันใดนั้นหลี่ปี้ถามเรื่องไม่เกี่ยวข้อง จางเสี่ยวจิ้งชะงักเท้าทันที แค้น เสียงราบเรียบไร้ความรู้สึก เสียงหลี่ปี้ดังขึ้นกว่าเดิมกระทันหัน ในเมื่อเคียดแค้นชาวทูเจียปานนั้น หรือคิดนั่งดูดายปล่อยสัตว์ป่าพวกนั้นอาละวาดทำลายฉางอัน จางเสี่ยวจิ้งยังคงหันหลังให้ ฉางอัน เบื้องบนมีโอรสสวรรค์ร้อยขุนนาง เบื้องล่างมีทหารกล้านับสิบหมื่น ฉะไหนเรื่องจับชาวทูเจียกลับตกเป็นภาระของนักโทษประหารเช่นข้า ในน้ำเสียงของมันแฝงแววเสียดสีอยู่บ้างหลี่ปี้ตวาดเกลี้ยวกล่อม เพราะว่าตอนนี้คนที่สามารถกอบกู้เมืองฉางอันมีเพียงท่าน วาจานี้เค้นออกอย่างอับจนปัญญา ขณะจางเสี่ยวจิ้งกำลังจะส่ายศีรษะเดินจากไป คิดไม่ถึงว่าหลี่ปี้สาวเท้าเร็วรีบมาตรงหน้า ไม่คำนึงถึงบรรดาศักดิ์ของตัวเอง ดึงรั้งแขนเสื้อมันเอาไว้ พลิกร่างขวางอยู่เบื้องหน้า คิ้วกระบี่สองสายขมวดเข้าหากันเกือบชิดติด จางเสี่ยวจิ้งข้ารู้ว่าท่านยังเคืองแค้นราชสำนักแต่เรื่องวันนี้เกี่ยวพันถึงการรักษาพระเกียรติและไม่ใช่เพื่อเส้นทางขุนนางของข้าหลี่ปี้แต่เพื่อความปลอดภัยของราษฎรทั้งเมืองเข้าใจหรือไม่ เพื่อราษฎรหากท่านละทิ้งไปจะตอบมโนธรรมเยี่ยงไร ข้าไม่อยากรู้ว่าท่านคิดเช่นไร แต่ท่านจะต้องกระทำเรื่องนี้ให้สำเร็จ นี่คือชีวิตคนหลายสิบหมื่นชีวิตคน พูดถึงตอนท้ายหลี่ปี้ถึงกับสั่นเล็กน้อย ฟังออกชัดๆว่าเป็นเพราะอารมณ์พลุ้งพล่าน นี่ไม่ได้พบเห็นบ่อยนัก จางเสี่ยวจิ้งคิดไม่ถึงว่าขุนนางหนุ่มผู้นี้จะเสียกิริยากระทันหัน เมื่อได้ยินคำว่าชีวิตคนในใจมันหวั่นไหวเล็กน้อย ไม่ทราบเพราะเหตุใด ภาพภูเขาศพทะเลเลือดในความฝันปรากฏขึ้นอีกครั้ง ธงสุนัขป่าน่าสะพรึงกับเสียงร้องไห้ปนเป หลังจากนิ่งเงียบยาวนาน สุดท้ายมันค่อยทอดถอนใจยาวๆ เอาเถิดท่านผู้บัญชาการหลี่ ท่านชนะใจข้าแล้ว หลี่ปี้คลายแขนเสื้อของอีกฝ่าย ถอยหลังหนึ่งก้าวขึ้นกลับสู่กิริยาไว้ตัวอีกครั้ง ที่ข้ารับปากก่อนหน้า ยังคงมีผล จางเสี่ยวจิ้งนิ่งเงียบครู่หนึ่ง ก่อนเอ่ยว่า แต่ข้ามีเรื่องขอร้อง ทางการยามลงมือกระทำเรื่องต่างๆมีสิ่งต้องคำนึงมากเกินไป ไม่ว่ากระทำอันใด ล้วนถูกมัดมือมัดเท้า หากต้องการให้ข้าจับโจรพวกนี้ ภายใน4ชั่วยามก็ต้องทำตามกฎของข้า กฎของท่าน คือสิ่งใด ก็คือไม่แยแสกฎใดๆตาขวาของจางเสี่ยวจิ้ง ฉายประกายอันตรายกล้าวแกร่งหลี่ปี้เป็นคนฉลาด เข้าใจความหมายของจางเสี่ยวจิ้งทันที น้ำในเมืองฉางอันลึกเกินไป ผู้มีอำนาจมากมายหลายกลุ่มขานอำนาจกันและกัน กระทำการใดล้วนติดขัดหลายชั้น หากไร้ดาบสะบั้นเชือกปอวุ่นวายกลุ่มนี้ มีพักกล่าวถึง4ชั่วยามกระทั่ง4 เดือนก็ไม่แน่ว่าจะมีผลสำเร็จ จางเสี่ยวจิ้งต้องจับกุมชาวทูเจียในฉางอันภายใน4ชั่วยาม จำเป็นต้องมีอำนาจเด็ดขาดที่สามารถบดทำลายทุกอย่างได้ คิดกระทำสิ่งใดก็กระทำสิ่งนั้น ทุกคนต้องให้ความร่วมมือไม่มีใครสามารถขัดขวางหลี่ปี้ลังเลครู่หนึ่ง คนผู้นี้เป็นหัวหน้าปู้เหลียงเหลินแห่งฉางอันนาน9 ปี ฝีมืออำมหิตใดๆล้วนมีพร้อม หากกระทำการต่างๆโดยไม่ต้องถูกผูกมัดเข้าจริง ยากคาดเดาว่าจะก่อเกิดผลกระทบใหญ่หลวงปานใด จางเสี่ยวจิ้งเห็นมันไม่กล่าววาจาก็หัวเราะหึหึอย่างเย็นชา หมุนกายจะเดินออกไป ช้าก่อน ในที่สุดหลี่ปี้ตัดสินใจเด็ดขาด มันยกมือขวาเพื่อให้เห็นป้ายห้อยเอวเหลืองอร่ามสลักตัวอักษร4 ตัว จิ้งอันพิทักษ์ นับแต่นี้ไป ท่านก็คือผู้บัญชาการทหารประจำนครหลวงของจิ้งอันซือ เมื่อถือป้ายนี้ ผลเฝ้าระวังของหอสังเกตการณ์ ผู้ควบคุมฟางผู้ควบคุมหลี่ รวมถึงทหารรักษาความสงบย่านร้านค้า ผลเดินเท้าผลลาดตระเวนม้าทหารรักษาประตูเมือง ปูเหลียงเหลินทั้งสองอำเภอของศาลว่าการจิ้งจ้างในเมืองฉางอัน ล้วนต้องเชื่อฟังคำสั่งท่าน เห็นป้ายดุจเห็นข้า จางเสี่ยวจิ้ง รับป้ายห้อยเอวไปอย่างไม่เกรงใจแม้แต่น้อย ผูกเข้ากับสายรัดเอว มัดปมจิ่วเหอแน่นหนา ตั้งแต่นี้ไปมันก็คือนักโทษประหารที่มีอำนาจมากที่สุดทั่วทั้งฉางอัน หลี่ปี้พลันถามว่า ข้าให้อำนาจยิ่งใหญ่ปานนี้ หากท่านหลบหนีไปจะทำเช่นไรเล่า ไม่มีคำสัญญา จางเสี่ยวจิ้งตอบโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย คนเป็นท่านเลือก ทางข้าเป็นคนเลือก พวกเราต่างต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองเลือก การสนทนายุติลงเช่นนี้ หลี่ปี้สั่นกระดิ่งบนโต๊ะ เรียกหญิงรับใช้มาสองคน พวกนางนำจางเสี่ยวจิ้งไปห้องปีกที่ไม่ไกลนัก ให้มันถอดชุดนักโทษสกปรกทิ้ง เปลี่ยนเสื้อและกางเกงฝ้ายสีน้ำตาล เคลื่อนไหวสะดวก เมื่อเสร็จสิ้นแล้ว หลี่ปี้นำจางเสี่ยวจิ้งมาตำหนักใหญ่ของจิ้งอันซือด้วยตนเอง เป็นยังไงบ้างคะ ฟังติดต่อกันมาหลายตอนเลยสำหรับเรื่องนี้ จางเสี่ยวจิ้งจะปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จและทันเวลาหรือไม่ ไปลุ้นกันต่อในฉบับอีบุ๊กทั้ง3เล่มตามลิงก์ข้างใต้กันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่เรื่องหน้า สวัสดีค่ะ